แฟนเนี่ยนะคะฉีดยาคุมวันที่ สิบสี่ เดือนหนึ่งที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนะคะ สิบสี่ มกราคมที่เพิ่งผ่านมานี่นะคะ เราสามารถมีอะไรกันได้ไหมครับ โดยใส่ถุงยางอนามัย เพราะแฟนผมเนี่ยระแวงมากว่ากลัวท้องนะคะ แฟน สามสิบ ปีค่ะคุณหมอ
การฉีดยาคุมถ้าเป็นเข็มต่อต่อไปนะคะก็ฉีดตามกำหนดก็จะคุมกำเนิดได้ส่วนใหญ่ก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ให้ฉีดตามกำหนด ยาคุมเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มีพลาดได้นะคะในในบางกรณีเช่นคนตัวอ้วนมากตัวใหญ่มากเพราะยาคุมมักจะคุมได้ดีในคนที่น้ำหนักตัวนะคะต่ำกว่าเจ็ดสิบกิโลหมายถึงยากินและยาฉีดชนิดหนึ่งเดือนแต่ชนิดสามเดือนเนี่ยคุมกำเนิดได้ค่อนข้างดี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีพลาดเหมือนกันในบางรายนะคะข้อที่หนึ่งก็คือถ้าฉีดตามกำหนดคุมได้เลยค่ะอันที่สองถ้าฉีดเข็มแรกไม่ว่าจะเป็นชนิดสามเดือนหรือหนึ่งเดือนให้ฉีดตอนที่ประจำเดือนมาภายในห้าวัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้เลยเพราะมันคุมกำเนิดได้ทีนี้ไปฉีดกลางเดือนโอ้ไข่จะตกแล้วนะคะช่วงกลางเดือน
ค่ะ
ก็ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่มีไม่ท้องฉีดฉีดกลางเดือนก็จะต้องเว้นเพศสัมพันธ์ไปนะคะคือฉีดเกินห้าวันของประจำเดือนเนี่ยต้องเว้นเพศสัมพันธ์ไป
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หรือใช้ถุงยางอนามัย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะถึงจะปลอดภัย
อืม
ก็สรุปว่าทั่วๆไปแนะนำให้ฉีดนะคะตอนมีประจำเดือนเพื่อยืนยันว่าไม่ท้องและต้องมันประจำเดือนนะคะไม่ใช่เลือดผิดปกตินะคะดังนั้นก็สามารถฉีดได้และคุมได้เลยแต่ถ้าไปฉีดในช่วงเลยห้าวันโดยเฉพาะช่วงกลางเดือนนี้เราต้องระมัดระวังก็คือต้องคุมกำเนิดโดยการใช้ถุงยางอนามัยนะคะหรือวิธีอื่นเข้าร่วมก่อนที่จะยาคุมจะออกฤทธิ์เต็มที่ค่ะ
ค่ะ อืม
รักคืออะไร